ค่ะสาวๆหลายท่านนะคะไม่สาวก็ได้สาวก็ได้เอาจริงๆเนาะคุณผู้หญิงดีกว่านะคะใครที่มีปัญหาเรื่องหน้าหมองมีริ้วรอยผิวไม่กระชับรูขุมขนกว้างไม่เรียบไม่เนียนเอาเป็นว่าปัญหาเกี่ยวกับหน้าตัวเองไม่พออกพอใจอ่ะทำไมมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยนะคะวันนี้เราจะมาปฏิวัติกันนะคะโดยน้องคนนี้ค่ะน้องโก้ธีรศักดิ์คนนี้เป็นเบอร์แรกๆเลยนะคะนั่งอยู่ตรงนี้แล้วสวัสดี
อืมค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีค่ะน้องโก้ต้องบอกว่าเป็นกูรูเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
กูรู
อืมกูรูเลย
น้องโก้นี่ก็คือเป็นเบอร์แรกๆเลยนะเป็นดาราคนแรกๆที่ทำเรื่องเกี่ยวกับครีมและประสบความ
ค่ะ ใช่ใช่
อืม
สำเร็จแต่
ใช่
ครับ
ก่อนอื่นให้โก้ย้อนก่อนว่าเอาตั้งแต่ว่าเข้ามาวงการนี่เขาเป็นนักร้อง
ยังไงเออ
โอ้ถ้าเข้าวงการก็ร่วมเกือบ
นะ
สามสิบ ปีนะพี่จิ๊กเนาะ
อืม
อืม
ก็อยู่มานานนะครับแล้วก็ทำเอ่อหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นละครหนังอย่างอย่างละครเพิ่งจบไปต้นปีเป็นละครผีนะครับ
จ้ะ หลายรูปแบบอืม โอ
อือฮึ
ก็บอกว่าผมอาถรรพ์อะไรอย่างเงี้ย
้ โอ้ยเหรอ
อืม
ก็คือจะมีรายการพิธีกรที่ทำอยู่แล้ว
อา อา
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยโก้ก็ดันเป็นดาราคนหนึ่งหรือว่า
ทำทุกอย่าง ร้องเพลงด้วยอ่ะ
เป็นศิลปินที่ทำธุรกิจควบคู่กับวงการบันเทิงเนี่ย
อืม อืม
อืม
ตั้งแต่ยุค เก้าสิบ
นางขยันน่ะ
คือ
นางร้องเพลงด้วยป่ะ
<laughs> โก้
เออ
ร้องเพลง
ร้องเพลง
เออ
ด้วย
ด้วยครับ
เห็นไหม
ที่บ้านก็อูจี้มีตังนะแต่
โอ
เออที่บ้าน้
ย
นางเป็นเด็กขยัน
นางก็ขายก๋วยเตี๋ยวไก่อีกโอ้โห
ครับ
อืม
ออเดอร์เพียบ
ก็คือแบบเราเติบโตมาจากที่บ้านก็ทำธุรกิจนะครับ
อืม จ้ะจ้ะ
และตัวโก้เองเนี่ยก็เรียนตัวโก้เองเนี่ยก็เรียนทางด้านบริหารธุรกิจ
อืม
จ้ะ
ก็ชอบการเรียนชอบการศึกษา จนทุกวันนี้ก็แบบว่าเราก็มีธุรกิจส่วนตัว
ประสบความสำเร็จอืม
ไม่แต่ถ้าเธอเป็นคนแบบขี้เกียจแบบ
อ่าฮะ
แต่
อะไรมันก็
อืม
อืม
จะไม่ได้พัฒนาไงแต่บังเอิญน้องเนี่ยเราเห็นมานานนะ
ครับ
อืมอืม
อ่าฮะ
เขาเป็นคนทำอะไรเขาจะเขาจะไม่ใช่แค่ทำนะเขาจะ search เข้าไปอีกว่ามัน
อ่า
เห็นตอนขนของไปต่างจังหวัดใช่ไหม
ประโยชน์เป็นยังไง ใช่
ทุกอย่าง
เมื่อก่อนนะคุณผู้
เออ
อืม
ชมไปโชว์ตัวต่างจังหวัดลำบากลำบากนะ
อืม
นี่ถือกระเป๋าเดินทางเหมือนเราไปขึ้นเครื่องอ่ะ
ใช่
พอพอนางโชว์ตัวบนเสร็จนะคะ
ค่ะ อืม
เปิดกระเป๋าเดินทางค่ะแล้วประชาชนพี่น้องก็ให้การสนับสนุนซื้อครีมนางน่ะ
อ่า ใช
อ่าฮะ
เปิด่ขายเหมือนตลาดนะแต่เปิดหน้าเวทีเนี่ยคนนี้น่ะ
ใช่เท่า
ก็พี่ผัดเองเนี่ยก็เห็นยุคนั้นตั้งแต่โก้ทำใช่ไหมส่วนพี่จิ๊กเองก็เห็นทุกๆการเปลี่ยนแปลงของโก้ไป
เออ ใช่พี่จิ๊ก ถูกต้องการเปลี่ยนแปลงตลอด
อืม
งานเปิดตัวสินค้าหรืออะไรก็แล้ว
เวลาน้องคนนี้
แต่ก็คุณพี่ๆอย่างเงี้ยแหละครับ
อืม
ที่คอยช่วยสนับสนุนรุ่นน้อง
อืม
จนโก้คิดว่าทุกวันนี้ที่เรามีแบบวันนี้ได้
อืม
เราได้รับการตอบรับ
อืม
อืม
เราได้รับรางวัลจากสถาบันต่างๆ
อืม
มันก็คือการแบบให้กำลังใจตัวเอง และที่สำคัญยุคนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับ หลายๆคนที่มีความท้อแท้
ค่ะ
มีความคิดที่ว่า เอ๊ะ เราจะค้าขายอะไรดี หรือว่าเราจะทำอะไรกับชีวิตดีเนี่ยเราคิดว่าเราต้องสู้แล้วเราก็ต้องหากลยุทธ์ใหม่ๆอ่ะ
อ่า อ่า
new normal
ถูกต้อง คือเขา
อืม
มันต้องมีการเปลี่ยนแปลง
พัฒนาตลอดเลย
ใช่
ครับ
อืม
และตัวโก้เองก็ต้องบอกว่าอยู่ในวงการมาก็ไม่ใช่ว่าไม่เราเราไม่เหนื่อยนะ
ไม่ใช่น้อยๆแล้วเนาะ
อืม
เราสู้นะพี่พี่จิ๊กก็ต้องรู้ว่าการสู้แสงไฟขนาด
อืมใช่
อือ
นี้
อืม
หือ
อยู่ในวงการบันเทิงแต่งหน้าเล่นละครเราเลือกบทได้ไหมล่ะจะ
แสงแดดอ่า มี
ไม่ได
อยู่ใน
อะไรที่ยังไม่
้
ห้องแอร์
ได้ทำ
ฮะ
มีอะไรที่ยังไม่ได้ทำบ้าง
ก็เอ่อยังมีหลายอย่างพิธีกรรายการ Her Day อ๋อล้อเล่นล้อเล่น แต่อย่างไรก็ดีก็คือบอกว่าตัวโก้เองเนี่ยที่มาของธุรกิจดีกว่าก็
อ่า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  จ้ะ อืม
อืม
คือว่าโก้มีพี่สาวนะครับ
จ้ะ
อืม
และพี่สาวของโก้เนี่ยก็คือทำงานอยู่ในวงการผลิตเครื่องสำอางให้กับแบรนด์ดังๆทั่วโลกใช่ครับ
พี่นกก็ป่ะ อ่า
อืม
อ่าค่ะ
ตอนนี้เธอก็อายุ ห้าสิบ กว่าแล้วอย่างโก้ปี
จ้ะ
อ้าว
นี้โก้อายุสี่สิบสี่
อืม ค่ะค่ะ
เหรอ
ปีหน้า สี่สิบห้า แล้วคนก็บอก
ค่ะ
อืม
พี่โก้ทำไมแบบพี่โก้แบบว่าดูไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเนาะอาจจะมีแบบไซส์ที่แบบขึ้นลงบ้าง
อ่า อ่
อืม
แต่ด้วยผิวหน้าถ้าเกิดใครมาเห็นปุ๊บเนี่ย
า หน้า
ดีเหมือน
จะ
ไม่เปลี่ยน
เดิม
ต้องบอกแล้วโอ้โห
เลย ทำไมหน้าดีดีเนียน
พี่โก้ผิวขนาดนี้เลยเหรอ คือโก้ก็จะบอกเคล็ดลับเขาเลยว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันอยู่ที่ สอง มือเราเลย คือการทาครีมอย่างสม่ำเสมอ
อืม
อืม
อาค่ะ
คุณอย่าลืมทาครีมเท่านั้นแหละ ความขยันของคุณเนี่ยอย่าแบบเพียงแบบว่า สาม วันที สี่ วันเลิก
อืม
อาไม่ได้อืม
นะครับ ต้องอย่างต่อเนื่องอย่างพี่สาวโก้ไงพี่นกก็คือเป็นคนเบื้องหลังเลย
ค่ะ ค่ะ
ทำจริงๆโก้มันไม่ใช่ว่า one man show แล้วประสบความสำเร็จนะครับ
จ้ะ
จ้า
แต่เขาเนี่ยช่วยแบบว่าในเรื่องการดูแลการผลิตต่างๆ
ๆอือฮึ ค่ะ
อืม
แล้วก็ support ในเรื่องของนวัตกรรม
ๆค่ะ
เพราะเครื่องสำอางเนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีอะไรใหม่ๆเนี่ย
ใช่
อืม
มันก็จะตกยุคอย่างโก้อยู่มา ยี่สิบสามปี
ใช่ ๆ
คือบอกได้เลยนะครับ ลูกค้าเก่าที่รู้จักเจอปุ๊บโทรทันทีพี่
ก็โก้ทำมายี่สิบสามปีใช่ไหม
อืม ใช่
ครับ
พี่ผัดอันนี้พูดจากใจนะ
ค่ะ
ครับ
พี่ผัดนึกว่าโก้เนี่ยทำจนเบื่อจนเลิกไปแล้วนะ
ครับ
เออ
แต่ปรากฏว่าข้อดีของการที่น้องไม่เลิกทำเนี่ย น้องจะรู้อะไรได้เยอะกว่าเดิม แล้วก็
ครับ
ใช่ๆพัฒนาไปเรื่อย
มีข้อมูลดิบเยอะพัฒนา
ๆ อืม
คือต้องบอกว่าโก้ก็ต่อยอดธุรกิจหลายอย่างนะครับ
ไปเรื่อยๆ
อ่า
อย่างเช่นที่บ้านมีร้านอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวไก่อย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
แล้วก็ยังมีแบบว่า
ๆค่ะๆ
อพาร์ตเมนต์
อืม
อ๋อ
แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นแบบอสังหาริมทรัพย์ด้วยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยต้องบอกว่าสิ่งที่เป็นอย่างแรกในชีวิตโก้
อืม
และเป็นสิ่งแรกที่แบบว่าแฟนๆ ให้การสนับสนุนผลิตภัณฑ์โก้เนี่ยก็คือ
อืม
Kory Serum ที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยนะครับ
ค่ะๆอืม
แล้วก็ต้องบอกว่าอย่างวันเมื่อวานเนี่ยก่อนที่มาออกรายการโก้บอกเลยว่าพรุ่งนี้ไม่เคยไม่ไม่ต้องกลัวเลย
ค่ะ
เดี๋ยวคืนนี้โก้พอกหน้า พรุ่งนี้ผิวเราเจอกัน
อืม โอ
คือเวลาไปไหนต้องบอกว่าคนเดินผ่านเนี่ยนะครับ
้
คือเดินแล้วต้องเหลียวหลัง
เหลียว
เหลียว
คือ
เชื่อ
เลย
ใครเจอหน้าเราก็แล้วแต่นะครับ ต้องมองว่าเฮ้ย
เออ
นี่มันหน้าคนหรือมันเป็นแบบว่าทำไมมันเนียนขนาดนี้
โอ้
อันนี้ไม่ได้overclaim นะ
ครับ
อา
จนเขาเนี่ยได้ฉายาว่าอะไรนะโก้หน้า
โก้หน้า
โก้หน้า
เด้ง
เด้งอืม
เด้งคนไม่
คือไม่ใช่
โก้หน้า
เรียกโก้
เวอร์
เด้ง
ธีรศักดิ์นะ
นะไม่เรียกโก้ธีรศักดิ์
ใช่ไม่เลยไม่
ครับ
โก้ไหนโก้ไหน
เคยเลย
ไม่รู้จักโก้หน้าเด้งรู้จักเลย
อันนี้คือในอดีต ตั้งแต่อายุประมาณแบบว่า
อืม
สิบเจ็ด สิบแปด นะครับก็ไล่มาก็มีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความยาวของผมบ้าง
อืม ค่ะ นี่โก้เหรอ
ใช่
อุ๊ย
อูเข้ามาก็เล่นละครเล่นหนังเล่นอะไร
น่ารักจัง
โอ๊ยน่ารักตอนนั้นอืม
อย่างเงี้ยครับก็ คือ อยู่ในวงการนี้มาแบบพอสมควรเนาะ
เออ ยี่สิบ กว่าปีอา
ก็ ก็คือแบบว่าเราก็แบบว่า
อุ๊ย น่ารัก
เนี่ยก็คือแบบดูแลตัวเอง
อืม
วันนี้ถ้าเกิดใครมาถามเคล็ดลับโก้นะครับว่าดูแลตัวเองยังไงกูบอกเลยว่านี่แหละ
ค่ะ อืม
เพื่อนรู้ใจแล้วก็คนที่แบบว่าเออเขาคอยทำให้เราเนี่ย
อืม
support ให้เรามีผิวที่กระจ่างใสหลายๆคนรูขุมขนกว้างบ้าง
ค่ะ
หรือว่าบางคนนะ
ค่ะ
อืม
ครับหน้าแบบมีฝ้าหรือว่ามีแบบกระจุดด่างดำ
อืม
ไม่มั่นใจในตัวเองอย่างโก้ไปอยู่กับหลานเนี่ย
อาๆ
บางคนก็คิดว่าเออเป็นรวมรุ่นเนาะอันนี้
โอ้
อา <chuckles> หลานหมดเลยเห
คือหลานแล้วนะ
อืม
รอ
รุ่นหลานหมดละหลานแปด
หลานหมดเลยเหรอ
โอ๊ย
คนหลานชายหมดเลย
นี่ นนี่ใบหน้าเท่ากันแล้ว
อันนั้นเหล่าอีเหรอ
<laughs> ไม่สิก็ดูเป็นแบบเป็นพี่น้องรุ่นเดียวกัน
อาเจก
เออ
เออแต่เราเป็นอากู
นี่ ๆ ๆ หลานคนนั้น สาม ขวบ ใบหน้าเท่ากันเลย
<laughs> อันนั้นเด็กไป
อ้าว เหรอจ๊ะ <chuckles> ค่ะ
<laughs> นะฮะก็คือแบบว่าเป็นที่มาว่าเออใครอยากอยากเจอโก้เนี่ยก็มักจะแบบอยากถามว่าเอ๊ะพี่โก้
อา อา อืม อืม
ครีมโครี่ซื้อที่ไหน
โอ้โฮ
เออ
เนอะ
ค่ะ
ใช่
ครีมโครี่เนี่ยแบบว่าผมเคยใช้สมัยเด็กๆบางคนจะพูดอย่างนี้นะเจอตามห้างจากอะไรก็แล้วแต่วันนี้มาที่นี่เลยนะครับโก้ไม่ได้เป็นคนออกรายการบ่อยเรื่องมาทำ
โอ้โฮต้องพูดอย่างงี้ ค่ะ
จริง
ถ่ายรายการนะครับ
อืม
แต่วันนี้
อา
ถือว่ารายการเนี่ยได้เอ่อเปิดใจทำให้เราแบบว่าอยากจะเจอกับคุณผู้ชมตัวต่อตัวนะครับแล้วก็คุณผู้ชมก็สามารถสั่งซื้อได้ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอ
อาค่ะ ค่ะๆ ค่ะค่ะ
เนาะแล้วก็เดี๋ยวโก้จะแบบว่ามอบโปรโมชั่นสิทธิพิเศษที่ไม่เคยมอบให้ที่ไหนนะครับ
ค่ะ
เนี่ยรอฟังอยู่เนี่ย
และถูกที่สุดในรอบ ยี่สิบ สาม ปีซื้อที่ไหนถูกกว่านี้ยินดีคืนเงินนะครับ
อ่าโทรอะไรคะ ค่ะ โทรอะไรโทรอะไร
เบอร์ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับโก้ก็มองไม่ค่อยเห็นเหมือนกันเพราะว่าอายุเยอะนะครับ
ค่ะ ศูนย์สอง ศูนย์สองหนึ่งศูนย์ห้าสี่สี่แปดแปด
เออใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ค่ะ
หนึ่งศูนย์ห้าสี่สี่แปดแปดเพราะว่าสายตามันทำให้เรารู้ว่าเราอายุเท่าไหร่นะครับพี่จิ๊
สี่สี่แปดแปด
อ่าโทรไปได้เลยนะคะ
กแต่อย่างไรก็ดีไปที่ ไลน์ แอดก็ได้นะครับ
ค่ะค่ะ
at
โค ลี่
K O R Y S E R U M ตามยี่ห้อเลย Kory Serum มีเครื่องหมายแอดนะครับ
โคลี่เซรั่มอื ม ค่ะ
อืม
ซึ่งโปรโมชั่นวันนี้นะครับ ต้องบอกว่ามีตัวพอกหน้าเด้ง
ค่ะ
เออ
ซึ่งพอกหนาๆ แล้วก็ล้างออกตอนเช้าสามวันที
อืม
สี่ วันครั้งเนี่ยนะครับ แล้วก็ตัว
อ่า
cleansing นะครับ
ค่ะ
ตัวน้ำนมทำความสะอาด แล้วก็ตัวเสริมอาหารนะครับ เป็นตัวมะเขือเทศสีทอง
อ่า
Kory S ตัวนี้นะทั้งหมดทั้งมวล ห้าพัน กว่าบาท
แล้วโปรโมชั่นอะไร
แต่โก้ให้สามสิบ สามสิบ คนเท่านั้นที่โทรติดและโทรทันใช่ครับ
อ๋อสามสิบสายอ๋อ
ไปที่เบอร์ที่อยู่หน้าจอเลยนะครับในราคาแค่
ค่ะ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 
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
โอ้โห
ว้า วสามสิบสายเอง
ลดไปครึ่งครึ่งนะ
โทรเลยนะคะศูนย์สอง
เกินครึ่ง
เกิน
หนึ่ง
ครับพี่
ครึ่ง
ศูนย์ห้าสี่สี่แปดแปด
กว่า
ศูนย์สองหนึ่งศูนย์ห้าสี่สี่แปดแปดด่วนเลยนะคะสามสิบสายเองค่ะ
ใช่ครับ อือฮะ ใช่ครับ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยต้องบอกว่าการดูแลตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็ตัวที่แบบว่าเอ่อตัวพอกหน้าอย่างเงี้ยวิธีใช้นะครับง่ายๆมากเลยนะครับ
ค่ะค่ะ
คือกลางคืนเรารู้สึกว่าเหนื่อยล้ามาจากการทำงาน
อ่า
หรือพรุ่งนี้จะต้องแบบมีนัดสำคัญ
ค่ะ
ต้องการแบบว่าไปแบบประกวดประขันนะครับ นี่เลยครับ มันจะเป็นตัวน้ำนมนะครับ
อืม
milk protein จากธัญพืชพี่จิ๊กลองทาที่มือดู
อ่า ค่ะ
พอกหนาๆเหมือนทาเนยเลยครับแล้วก็แบบว่าบางคนก็บอกเอ๊ะแล้วต้องล้างออกไหมไม่ต้องล้างออกนะครับ
อืม
ล้างออกในตอนเช้าด้วยน้ำสะอาดนะครับถูๆไปจะเป็นคราบน้ำนมเนี่ยเราทาคราบหนาๆอย่างนี้เลยนะครับ
อืม
ตัวนี้จะช่วยบำรุงแล้วก็ฟื้นฟูครับ อย่างพี่จิ๊กอย่างเงี้ยทาละเลียดอย่างนี้ไม่ใช่
อืม อืม
ต้องพอกหนาๆอย่างนี้เลยครับเป็นคราบสีขาวอย่างนี้เลยครับ
พอกหนาๆเลยเหรอ เดี๋ยวมันก็หมดไวสิเปลือง
พี่จิ๊กเราพอกกว่าอาทิตย์ละสองครั้งเอง
อ๋ อ
แต่คือว่าเวลาถ้าเกิดเราหน้าแบบขาดการดูแลเนี่ย
อ๋อ
ค่ะค่ะ
มันจะแบบซึมเร็วประมาณ ห้า นาทีเนี่ย มันจะซึมวับเข้าไปหมดเลย
นี่ไงดูสิ
แวบเลย
ใช่ครับ แล้วก็ตอนเช้าเราก็แบบว่ามาบำรุงผิวหน้าทากันแดดของเราตามปกติ
โหเนียน
แล้ววันนี้ก็ต้องบอกว่าตัวเนี้ยทำไมมันอยู่มานานกว่ายี่สิบ
ค่ะ อืม
ปี
อืม
อืม
ต้องบอกว่าสินค้าถ้าเกิดคุณภาพไม่ถูกใจลูกค้า
ค่ะค่ะ
การซื้อขายไม่มีการซื้อซ้ำ
อืม
Kory Serum จะอยู่มาทุกวันนี้ไม่ได้
จัดส่งให้เลยนะอืม
ถูกส่งส่งฟรีด้วยนะครับ
เออส่งฟรี
ทั่วประเทศเลย แล้วก็ใครที่แบบว่า
ค่ะทั่วประเทศเลย
สนใจนะครับ อยากว่าอยากจะลองใช้ หรือใครที่เคยแบบเป็นลูกค้าของเราอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วคิดว่า เออ วันนี้เจอพี่โก้หรือว่าเจอน้องโก้นะครับ
อืม ค่ะค่ะ
อยากจะแบบลองใช้และซื้อในราคาพิเศษ อย่างที่โก้บอกนะครับว่าวันนี้เป็นราคาพิเศษในรอบ
อืม ค่ะ
ยี่สิบสาม ปีของโก้เลยนะครับขอให้เป็นของขวัญสำหรับแฟนๆ
โอ้นี่ได้รางวัล
Her Day ทุกคน สามสิบ คนนะครับ ที่แบบโทรมาติดโทรมาทัน
ค่ะ
ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนี่คือรางวัลมากมายที่การันตีนะครับพูดไม่หมดเบอร์อะไรครับพี่จิ๊ก
ค่ะ ศูนย์สอง ศูนย์สองหนึ่งศูนย์ห้าสี่สี่แปดแปดเราจะให้เพียงสามสิบสายเท่านั้นนะคะด่วนเลยค่ะวันนี้มีจำนวนจำกัดด้วยนะคะเพราะ
เออฮะ
ค่ะ
ว่าพี่โก้เนี่ยมีโปรโมชั่นโก้มาทั้งทีไม่มีอะไรให้ก็ไม่เด้งอะสิเออ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็คือรวมทั้งหมดเรียกว่าหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แบบบวกไปอีกสอง เป็นสามชิ้นนะครับ
ค่ะ โอ้โห
จะมีตัวพอกหน้าไซส์ใหญ่นะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็จะมีตัว cleansing แล้วก็มีตัวเสริมอาหารที่แบบว่าบำรุงจากภายในแต่ละตัวที่โก้เลือกมั่นใจเลยนะครับว่าโก้เลือกสิ่งที่ดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ
และตั้งใจที่สุด และทุกวันโก้ใช้จริง เมื่อคืนพอกหน้าจริง
อืม
ก่อนนอนโก้ทานจริง
ดารามีใครใช้บ้างของหนูอ่ะ
โอ้โหมากมายนะครับ
อ่า
ต้องบอกว่าดาราในวงการเนี่ยเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนที่ช่วยสนับสนุน
เป็นอ่า เป็นสนับสนุนน้องโก้อืม
คือใช้กันมาเรื่อยๆ แล้วก็แบบว่าบางทีเนี่ยเราเราไม่ต้องไปจ้างใครอ่ะ
ถูกต้อง
คือเขารีวิวให้ฟรีอย่างเช่นพี่ดี้ชนานา
โอ้โหคนนี้
พี่ดี้นี่แบบ
อืมอ่ะพี่ดี
สองพันปี
เลือก product ไม่ได้แบบว่ารีวิวให้ง่าย แต่แบบเขาเห็นปุ๊บเราแบบเขาใช้เขาแบบว่าไปกับเราเนี่ยไปเที่ยวกันโก้เอาครีมมาไหมพี่ลืมเอามา
อืม อืม
แล้วบอกพี่เนี่ยโก้ใช้จริงเนี่ยก็ลองใช้ใช้ปุ๊บติดใจ
อ๋ออ๋อ อ่าอ่าอ่า
หลังจากนั้นนะครับก็ชวนเพื่อนมาซื้อด้วยชวนอะไร
อืมอืม
พอเรามีของดีปุ๊บนะเขารีวิวให้เราเอง
รีวิวเลย
แล้วก็มีหลาย ๆ คนแบบว่าบางทีแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นดาราที่แบบรุ่นใหญ่อย่างเงี้ย
อืม
ก็ก็สนับสนุนมาโดยตลอด เราก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับ
อืม
เพราะทุกวันนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์โก้ต้องบอกว่าได้จากคนที่ใช้จริงแล้วก็ปากต่อปาก
ใช่จริงบอกต่อ อ่า
เราไม่ได้แบบ
โอ้ไม่งั้นไม่ได้อยู่นานอย่างนี้
อ่า
ใช่
อ่าอ่าอ่า
ของดี
แล้วเราแบบทำร้านอาหารคุณแม่ก็บอกนะครับว่าถ้าเกิดของอร่อยเนาะอยู่ซอยลึกคนก็ไป
อืม อืม อืม
ดังนั้นวันนี้นะครับสามสิบสาย
ค่ะ
หมดแล้วนะครับ
ขอโปรอีกสัก
เอาอย่างนี้
ย้ำๆ
อ่า
รายการ
เลย
อ่าอ่า
นี้
ย้ำๆเลย
หมดกี่โมงครับ
น้องผัด น้องผัดให้
เนี่ยบ่ายโมงหมดแล้ว
น้องผัดให้ไหมให้ไหม
อ่ะ
ให้ไหม
น้องผัดให้ไหมอ่า
เหลืออีกเบรกหนึ่งเอาเป็นว่าใครที่โทรมาภายในรายการก่อนหมดรายการให้
ค่ะ
อ่ามา
ค่ะ
ราคานี้นะครับ ก็คือตัว Milky Serum นะครับ แล้วก็มีแถม
ค่ะ
cleansing แล้วก็มีอาหารเสริมนะครับ จาก ห้าพัน กว่าบาท ลดเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแต่ถ้าเกิดหมด
อือหือ
อุ้ย
รายการนี้ไปแล้วเนี่ยก็คือขอให้อยู่ในโปรโมชั่นปกติ
แล้ว
กลับ
ปกติ
ของของรายการ
กลับไปเหมือนเดิมราคาเหมือนเดิม
แต่อยากให้ทุกคนได้ลองใช้จริง ๆ อยากให้รู้ว่า
อ่า
Kory Serum ทำไมถึงอยู่คู่เมืองไทย
ทนนานอย่างนี้
เบอร์อะไรน้องผัดเบอร์อะไร
นะครับมากว่ายี่สิบสาม ปีเบอร์โทรครับ
เบอร์โทรน้องผัด
เบอร์โทรค่ะ
ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ สี่ แปด แปด นะครับ หรือว่า ไลน์ at K O R Y S E R U M โครีซีรั่มมีเครื่องหมายแอดด้วย
อ่า
ทักเข้าไปเลยถ้าทักทันและอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับตอนนี้
ของนี้
ค่ะ
เท่านั้นนะครับจนจบรายการ
ราคาเท่าไหร่คะเดิน
ทั้งหมด ห้าพัน กว่าบาท จ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทครับ
จัดส่งถึงที่ไหมคะ
จัดส่งฟรีด้วยนะครับ
อ่
โอเค
คือโปรเนี้ยเป็นโปรแบบเปิดใจ
า
แล้วก็เป็นโปรแบบว่าให้ของขวัญกับลูกค้าเก่าๆด้วย
อืม
ดังนั้นวันนี้ใครที่แบบชมรายการแล้วรับรองว่าไม่พลาดของดีแล้วก็ได้เจอโก้ทั้งที
นี่ ค่ะ
เป็นเจ้าของไม่ใช่แค่พรีเซนเตอร์
นี่
ไม่ใช่
วันนี้มาเปิดใจและอยากหน้าใสหน้าเด้งอย่างนี้นะครับ
อย่างโก้หน้าเด้งอ่า
รับรองเลยโครีซีรั่มช่วยคุณได้ครับ
นี
น้องผัดต้องลองแล้วล่ะ
่
น้องผัดอืม
ลอง คือไม่ต้องห่วงคนนี้เขาดูแลพี่คนนี้คือของของแท้ไม่งั้นอยู่ไม่ได้นานพี่จิ๊กเขาอยู่มานานมากอืม
ตลอด นี่ เห็นไหม นายน้องผัดนี่เขาน่ารักมากเขาเชียร์มากเลย
จ้า
ครับก็ได้พี่ๆอย่างนี้แหละครับ
ว่าโก้หน้าเด้งโก้หน้าเด้งอืม
ก็นาเด้งอ่ะโอเคค่ะสามสิบสายแรกนะคะก็คือไม่ไม่ต้องสามสิบสายแรกหรอก
ค่ะ
เท่าที่
ถึงสิ้นเนี้ย
ถึงสิ้นรายการ
เพราะสามสิบสายแรกมันหมดไปแล้ว
มันหมดไปแล้วใช่
ถึงแค่สิ้นรายการเนี้ยถ้าเกิด
ของสิ้นรายการนี้บ่ายโมงครึ่งค่ะ
ถ้าเกิดโทรเข้ามาได้ร้อยสายก็ให้ร้อย
ค่ะ
แล้วสายเลย
สายเลยแต่
อืม
อ่ะย้ำเบอร์อีกทีนะคะย้ำเบอร์อีกทีค่ะศูนย์สองหนึ่งศูนย์ห้าสี่สี่แปดแปดหรือ add ไลน์ไปที่
เฉพาะถึงสิ้นรายการ ศูนย์สองหนึ่งศูนย์ห้าสี่สี่แปดแปด นะครับ
แอท โครีเซรั่ม
ค่ะ
ใช่ครับ ตามตัวเลยมีเครื่องหมายแอดด้วย แล้วก็ไง
ถ้าไม่ทันถ่ายรูปเลยค่ะ
snap เลยนะครับ
จ้
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนล่วงหน้าเลยนะ
า
ขอบคุณนะ
ครับ
ขอบคุณ
คะ
ขอบพระคุณพี่
ค่ะขอให้สวย
ค่ะขอบพระคุณน้องโก้
จิ๊กและ
ทุกคน
ขอให้ขาย
ครับพี่ผัดด้วยครับ
เลย
เป็นเทน้ำเทท่าเลยนะ
ครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะหลังจากเรามาสวยงามกันเรียบร้อยแล้ว คนนี้เราต้องมาหาอาหารดีๆ เพื่อสุขภาพทาน ในช่วงอร่อยติดตลาดค่ะไปด้วยกัน
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ไปสิ
ไหมจ๊ะ
เออไปค่ะช่วงหน้าค่ะ
นะไปเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงหน้านะคะ
ไปด้วยกันนะ
จ้า
เออ
เกร็ดความรู้